ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ นั่นก็คือ Aerox ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พร้อมกับการแถลงนโยบายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ เป็นต้นไป มี สอง รุ่นย่อย ห้า สีใหม่ ประกอบไปด้วย Aerox Standard Version สีแดงและสีน้ำตาล หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท รุ่นที่ สอง Aerox เอ บี เอส Version มี สาม สีให้เลือกก็คือ สีเทา ดำ และน้ำเงิน วางราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ Yamaha ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา กับยอดขายที่มีการปรับตัวสูงขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ทำได้ สองแสนสี่หมื่น คัน ปรับเพิ่มขึ้นเป็น สองแสนหกหมื่นหกพัน คัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้ส่วนแบ่งตลาดปรับขึ้นเป็น สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีการเติบโตมากกว่าตลาดถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งของความสำเร็จนั่นก็คือ การชูนโยบายรับประกัน ห้า ปี หรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร เป็นค่ายแรก ส่งผลให้ผู้ใช้เกิดความมั่นใจในแบรนด์ Yamaha เพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และในปีนี้ Yamaha ยังคงมุ่งเน้นเรื่องของการรับประกัน ห้า ปี หรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร อย่างต่อเนื่อง สำหรับ Yamaha Aerox ใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นั้น มาด้วยสโลแกน Spice Up Your Challenge ท้าชีวิตบิดให้สุดกับ Aerox ใหม่ มันคือสปอร์ต automatic ตัวจริงที่มีดีไซน์สปอร์ตรอบคัน นี่คือจุดเด่นข้อแรกของ Yamaha Aerox ที่มีความก้าวร้าว ดุดัน ในสไตล์ของสปอร์ต R Series จุดเด่นข้อที่สองก็คือ การออกแบบถังน้ำมันอยู่ตรงสันกลางหว่างขา ผู้ขับขี่ไม่ต้องเปิดเบาะเพื่อเติมน้ำมันเชื้อเพลิง ให้ความสะดวกสบายในการใช้งานเป็นอย่างดี จุดเด่นข้อที่สามก็คือ กล่องเก็บของใต้เบาะนั่ง Mega Box ที่มีขนาดความจุถึง ยี่สิบห้า ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบ จุดเด่นข้อที่สี่ที่เหนือกว่าคู่แข่งขันก็คือ การออกแบบช็อคอัพหลังคู่ ในรุ่นของ เอ บี เอส จะมี sub tank ซึ่งเป็นช็อคอัพแก๊สที่ให้ความสวยงาม และสามารถซับแรงสะเทือนได้เป็นอย่างดี ในส่วนของเครื่องยนต์ Blue Core Technology Yamaha ยังคงมีเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าคู่แข่งขัน ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่า เครื่องยนต์บล็อกนี้ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี สี่ วาล์วที่มาพร้อมกับวาล์วแปรผัน วี วี เอ ซึ่งเครื่องยนต์ทั่วไปที่มีอัตราเร่งดีในรอบต้นรอบปานกลาง แต่จะสูญเสียความเร็วปลาย หรือถ้าเอาดีที่ความเร็วปลาย อัตราเร่งช่วงต้นก็จะหายไป ซึ่งระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ นั้นจะเข้ามาช่วยเสริม เพิ่มอัตราเร่งตั้งแต่รอบต้น รอบปานกลาง ถึงรอบสูงสุดได้อย่างต่อเนื่องและมีพลัง เมื่อบิดคันเร่งถึง หกพัน รอบต่อนาที แคมองศาสูง จะรับหน้าที่แทนแคมองศาต่ำ เพื่อกดวาล์ว ไอ ดี ให้สามารถป้อนน้ำมันเชื้อเพลิงและอากาศเข้าไปอย่างเต็มที่ นี่คือหัวใจสำคัญของระบบวาล์วแปรผัน ที่ Yamaha สร้างสรรค์ขึ้นมา เป็นค่ายแรกในขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี บวกกับการที่ได้มีการออกแบบห้องเผาไหม้ใหม่กับฝาสูบชุดใหม่ รวมถึงลูกสูบฟอส อลูมิเนียมอัดขึ้นรูปในแบบหัวเรียบ เพิ่มกำลังอัดจากเดิม สิบจุดห้า ต่อหนึ่ง เป็น สิบเอ็ดจุดหก ต่อหนึ่ง ส่งผลให้แรงม้าสูงสุดทำได้ สิบห้าจุดสี่ แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบสามจุดเก้า นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที ซึ่งให้แรงม้าที่สูง แรงบิดที่สูงในรอบต่ำ อัตราเร่งจึงทำได้ดีตั้งแต่รอบต่ำถึงรอบสูงสุดครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาครับว่า Aerox รุ่นใหม่ที่เปิดตัวไปตั้งแต่ปีที่แล้ว มาถึงวันนี้ก็ยังคงถามกันอย่างต่อเนื่องว่า มันสามารถทำ top speed ได้เท่าไหร่กันแน่ จากการทดสอบในแบบท่านั่งขี่แบบปกติธรรมดา Aerox ใหม่นั้นทำได้ระหว่าง หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเป็นการขี่ในท่าหมอบจะทำได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ซึ่งก็ถือว่าทำได้มากกว่าคู่แข่งขันรายอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้แล้ว Yamaha ยังเป็นผู้นำในเรื่องของ Y-Connect ซึ่งเป็นระบบเชื่อมต่อข้อมูลตัวรถผ่าน ซี ซี ยู ไปยังโทรศัพท์มือถือ ผู้ขับขี่สามารถรับรู้ได้ครับว่าข้อมูลต่างๆของตัวรถที่เราขับขี่ไปนั้น เป็นอย่างไรเพียงแค่เปิดมือถือดูเท่านั้นเอง จุดเด่นของ Yamaha Y-Connect ก็คือ ข้อที่หนึ่ง แจ้งเตือนการติดต่อ เมื่อมีสายโทรศัพท์เข้ามา หรือมีข้อความเข้าและอีเมล จะมีการแสดงผลบนหน้าจอ แอล ซี ดี ของตัวรถ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนผู้ขับขี่ให้ได้ทราบว่าขณะนี้มีคนโทรเข้ามา ข้อที่สอง แจ้งเตือนการบำรุงรักษาทั้งเรื่องของน้ำมันเครื่อง แบตเตอรี่ แสดงผลเป็นสีเขียว สีเหลืองและสีแดง บนโทรศัพท์มือถือของเรา ข้อที่สาม แจ้งเตือนเครื่องยนต์เกิดปัญหา ข้อที่สี่ แสดงข้อมูลการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง เช่น อัตราสิ้นเปลืองของการขับขี่เฉลี่ยต่อวัน ต่อเดือน กับระยะทางที่ได้ในการขับขี่ ข้อที่ห้า แสดงมาตรวัดสมรรถนะของการขับขี่แบบเรียลไทม์ ผู้ขับขี่สามารถดูได้ครับว่า ระดับการเปิดคันเร่ง การเปิดลิ้นเร่ง รอบเครื่องยนต์ต่อนาที อัตราเร่งของการขับขี่แบบประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง อุณหภูมิของน้ำ รวมถึงอุณหภูมิของอากาศในห้องเครื่องยนต์ ด้วยกราฟิกแบบเคลื่อนไหว สองรูปแบบ สอง สไตล์ ข้อที่หก แสดงตำแหน่งการจอดรถล่าสุด หลายครั้งที่เราหลงครับว่าจอดรถไว้ตรงไหน เวลาไปเดินห้างสรรพสินค้า หรือไปเที่ยวตามงานวัด ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบตำแหน่งได้ทันที ผ่าน Y-Connect ข้อที่ เจ็ด แสดงตำแหน่งหรืออันดับในการขับขี่ เปรียบเทียบกับผู้ขับขี่ Yamaha ทั่วไป ที่มีระบบ Y-Connect เช่นกัน โดยเลือกดูได้ทั้งโหมดระยะทาง และการขับขี่แบบประหยัดพลังงาน ข้อที่ แปด ช่องทางติดต่อกับทาง Yamaha เราสามารถส่งข้อมูลแจ้งปัญหาของตัวรถให้ศูนย์บริการรับทราบได้ทันที นี่คือการสรุป แปด ฟังก์ชันของระบบ Y-Connect ที่มีการเชื่อมต่อระหว่างตัวรถและผู้ขับขี่ ผ่านโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน ซึ่งระบบนี้ต้องถือว่า Yamaha เป็นผู้นำอย่างชัดเจนในตลาดมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทย Yamaha ประกาศอย่างชัดเจนในงานแถลงนโยบายประจำปีนี้ครับว่า จะมีการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ใหม่ทั้งหมด สี่ รุ่น จะมีรุ่นอะไรบ้าง เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหว Yamaha กันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ
อยากชนะ ต้องกล้า เทคโนโลยีต้องเชื่อมต่อรวมกันเป็นหนึ่ง Yamaha Aerox ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic อัจฉริยะ